สวัสดีครับผมจงลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่น้องอุ๋งอิงแล้วก็ทีมงานรถตู้นะครับเตรียมตัวพร้อมออกเดินทาง วันนี้เขื่องในนะครับผมเนาะอุบลราชธานี นะครับผม เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงกันได้นะครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะครับผมเนาะ ไม่มีนี่ครับปู นอนให้กำลังใจนอนส่งหรือนอนหมดแรง <laughs> นี่ครับธรรมดาครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เห็นลูกหลานเจริญก้าวหน้านะครับผมเนาะ ก็บายใจนะครับแต่ก็แอบเป็นห่วงเรื่องการกับรถกับรานิดๆน้อยๆก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม โอเคครับถอยเลยว่างครับผมรถ โอเค พอดียาขาไม่นะครับปูมุงก็เลยบัง การมองเห็นของพ่อเอกนะครับต้องดูดูล่างไงนิดครับ เดินทางเรียบร้อยนะครับขอให้เดินทางโดย สวัสดิภาพปลอดภัยคุณพระคุ้มครองทุกคนนะครับตามหลังด้วยพ่ออาชิตะนะครับผมพ่อฮักของเราอีกหนึ่งคนนะครับผม ครับผมแล้วก็แม่แก้มนะครับผม ไปด้วยบ่าวอีสานนะครับ บ่าวอีสานขึ้นรถนี้โอ้โหรถโยกเลย สุดยอด นะครับ นี่ บ่าวอีสานขึ้นรถเหรอตะกี้หรือว่ารถขึ้นบ่าวอีสาน โอ้โห
อุ้ยแรงอยู่นะ
สะเทือนแบบโอ้โห ไม่ผม ผมถ่ายอยู่ด้านหลังไงโอ้โห งง บ่าวอีสานขึ้นรถ
แรงอยู่นะ
เอาเดินทางแล้วนะครับผม เดินทางตามหลังด้วยแม่แก้มนะครับผมนะแม่แก้มน่าจะออกทางนี้ครับผมเนาะ รู้เส้นทางไหนนะครับผม โอเค <laughs> คนเดียวตัวเบลอแล้วรถแม่แก้มกัน แบบเล็กๆนะครับผมเนาะเป็นรถแบบมินิแบบ <laughs> บ่าวอีสานขึ้นไปนี่โอ้โห แบบสะเทือนเลย <laughs> ลุงลุงก็เลยงงครับผม บ่าวอีสานขึ้นรถว่ารถขึ้นบ่าวอีสาน <laughs> นี่ครับปูรอส่งลูกหลานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมื่อบ้านครับผม นะครับ ก็น่ารักครับ ธรรมดาครับผมนะปูพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกธรรมดา นะครับ ก็ให้กำลังใจลูกหลานในการไปทำงานนะครับผม ส่วนป้านางเราลอยไปไหนแล้ว มันบ่าวโตนนั่งทำงานอยู่นะครับผมเนาะ โอเคครับผม นี่ ทีนี้ก็เหลือแต่เรานะครับทีมหลังบ้าน นะครับกับเด็กๆแก๊งสี่ขา นี่ครับผมลุงเดียว่าบนรถอย่านะอย่าลงน้ำนะโอ้โหแปลงเลยสไลเดอร์ไปเลยครับผม ก็เลยนั่นครับกักบริเวณให้มันจบ <laughs> ทำโทษ <laughs> ดื้อนัก นะครับผมเดี๋ยวสักพักก็ไปรับ หมูอ้วนนะครับผมเนาะ สักพักก็ไปรับหมูอ้วน ลุงเดียเแกลงนะครับเกือบลอยแต่ดีๆนะครับโอ้โหกับดินจนปลอกคอลุดเวงตามไปครับ <laughs> ตอนเช้านะอันปลอกคอลุดนะครับลุงเดียแกลง ทำโทษ ดู เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำโทษดูครับ นั่นลุงเดียล้างตัวให้เห็นไหมครับยังเปียกอยู่เลยนะ บอกว่าอย่าแปลงอย่าแปลง ภาษาภาษาใต้นะครับอย่าแปลงก็คือ แบบประมาณว่าสไลเดอร์หรือว่า ผงเหล้าผงตัวลงไปเลยครับ แบบไม่สนใจเลย ดูนั่นรู้เรื่องครับดู หน้าตีเหลือเกิน นอนทำตายกับทำมึน เอ๊ะมันสุดหน้าไหนไม่ได้ อืมอืมอืม อืม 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 ไปดีๆเราไปเออไปพ่อไปไป มาไปดีๆเออ ทำโทษทำโทษน้องวันนี้ไป เออไป อืมไป เออเดี๋ยวให้ดีๆไปเล่นเออไป อย่าไปแอบกินอะไรอีกนะเออไปไม่ต้องพาน้องวันนี้ เออ ไปกับโดน ไป ไปกับโดโดพาน้องเที่ยวไปลุกเร็ว เร็ว มาเร็วโดมา เออไปไปเล่นกันสักพักไปเออไป เออไป แกงแกงดูเลยครับ อ่า อืม <laughs> เดี๋ยวก็ดินดินจนลุดเดี๋ยวก็ตามมาครับ ไปเร็วเร็วเร็วน้องไปไปปั่นเพื่อนน้องเป็นอะไรน้องไม่บายเหรอ เป็นไงอ่ะก็อย่าแอบไปกินอะไรไม่รู้ไปกินอะไรนะครับผม แล้วก็วันนี้กินอาหารเม็ดก็อ้วก ออกมาหมด เดี๋ยวลุงเดียเลยอ่ะถ้าไม่ดีขึ้นก็พาไปหาหมอนะครับ แต่ก็เห็นว่าดีดีขึ้นแล้วครับผม วิ่งเล่นร่าเริงได้ปกติแล้วแต่ก็ต้องดูนะครับผม สนนะครับผม หรือแอบไปกินหญ้าครับเมื่อตอนเช้ากินหญ้าไปไปไปไล่ สำหลอกตรงใจ แต่จับตัวจับไรดูก็ไม่ตัวร้อนตัวได้นะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยวิ่งเล่น จอบจริงกับรูนี่น้องเป็นอะไรอ่ะมันมีอะไรตัวอะไรอยู่อ่ะ นี่กับบรรยากาศแดดร้อนลมตกนะครับผม ธรรมชาติอันสวยงามเดี๋ยวดีๆเดินสักพักเดี๋ยวก็ลุงเดียวเอาไปวายตีนะครับผมเนาะ เราไม่อยากให้ไปเล่นไกลแล้วครับวันนี้ มาดีๆมาเร็วมา ดีๆมาเร็วมาอย่าไปชนมาเร็วมาเร็วมา ดีๆไอ้นะดีๆพูดไม่กำรู้เรื่องมาเร็วมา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  เอ้ยมาเร็วมา พี่กับบุญรอดกับกำเดียวไม่มียึด <laughs> ไม่สน ยอมมา นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับรอบๆก่อนมืดนะครับผมนะ ก่อนมืด อ่า อ่า นี่สวยงามครับบรรยากาศ เอ๊ะกล้องมันซูมทำไม โอเคครับผม อืม ผูกกับวัวได้ข้าวกอกเรียบร้อยแล้วนะครับส่งลูกหลานนะครับ นั่งส่งลูกหลานไปทำงานนะครับผม เสร็จแล้วก็เมื่อบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนี่ลุงเดียวพาดีๆเดินมาเล่นเนาะ ก็ไปได้ผ่อนคลายนะครับผมเนาะกับปล่อยไปแล้วรอบนะครับ แล้วก็รอบนี้ก่อนค่ำนะครับ เสือโดเรามีอาการเมอลอยอีกแล้วครับผม วันนี้นะครับผมไป พบกับน้องอุ๋งอิงได้นะครับผมที่เขื่องในนะครับผมแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องมีงานแสดงอยู่ที่นั่นนะครับผมเนาะไปให้กำลังใจกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมปานางปาวันและกับบ่าวโทนนะครับผม ต้องพูนแม่น้อยนะครับผมเราก็อยู่กันสี่คนนะครับผมแต่วันนี้ป้าวันเป็นหน้าบ้านนะครับผมไม่ได้อยู่หลังบ้าน นะครับผมไปกับแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิงด้วย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม อ่านี่เอาครับแรงกลางมั่งตายมั่งเนอะ ไม่ว่ากันนะครับ